สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอ วันนี้ก็มายืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านอีกเหมือนเคยค่ะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มครึ่งแล้วนะคะพระอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขาค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ มาดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะ พี่อรวีก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกสรดอกไม้เนี่ยนะคะ ร่วงนะปลิวว่อนเลยนะคะ ก็จะมีอาการ จามอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ ตานี่ก็ต้องใส่แว่นตากันแดดกันแสง เพราะว่าพี่หนิงเป็น dry eyes นะคะ คุณผู้ชมมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดวงอาทิตย์กำลังลับเหลี่ยมเขากันก่อนที่เขาจะมืดค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็น่าจะประมาณไม่เกินสามนาทีน่าจะมืดแล้วนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เวลาก็ทุ่มสามสิบห้านาทีค่ะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม แต่วันนี้พี่หนิงก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ ก็ทำงานหลายอย่างเลยค่ะวันนี้นะคะ ก็ดูแลคุณพ่อบ้านนะคะ ก็ตัดผมให้นะคะ แล้วก็ตัดเล็บมือเล็บเท้าอะไรปกตินะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ก็มีนวดเท้าอะไรให้แกบ้างนะคะ ก็คุณพ่อบ้านพี่หนิงก็จะปวดเท้าบ่อยนะคะ เพราะว่าผ่าตัดนะคะ ก็จะต้องเหมือนกับว่าเราต้องนวดนวดพอให้คลายเส้นค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะพาเดินมามุมนี้นะคะ เนี่ยค่ะพระอาทิตย์ก็เริ่มแล้วเนาะบรรยากาศก็ดีนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนแดดร่มลมตกเนาะ เงียบๆนะคะ บรรยากาศในอเมริกาเนี่ย ทุกคนก็จะอยู่ในบ้านกันนะคะ ในบ้านเป็นไงคะทุกคน <laughs> นะคะ พี่หนิงก็อยากจะออกมาคุยด้วยเนาะอยู่ในบ้านทั้งวันเลยวันนี้นะคะ ก็ออกมารดน้ำต้นไม้นะคะ วันนี้เพื่อนบ้านก็ไม่อยู่นะคะ เพื่อนบ้าน หลังนี้นะคะ ก็ฝากพี่หนิงนะคะ รดน้ำต้นไม้ให้นะคะ เพราะว่า ไปเขาไปเมืองเท็กซัสนะคะเขาไปเยี่ยมลูกลูกชายนะคะ ครอบครัวนะคะเขาย้ายมาจากเท็กซัสนะคะ ครอบครัวนี้เขาก็เลยฝากให้พี่หนิงฝากพี่หนิงรดน้ำต้นไม้ให้นะคะ ก็เหมือนกับเวลาที่พี่หนิงไม่อยู่ค่ะ พี่หนิงออกไปแบบว่าไปไหนๆไปเที่ยวไหนแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะฝากกันนะคะ เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ ทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวอ่าเนี่ยค่ะพระอาทิตย์นะคะ ดวงโตๆเลยค่ะพระอาทิตย์นะ <laughs> พี่หนิงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพระอาทิตย์ที่อเมริกามันดวงโตจังเลยนะคะ ยิ่งเวลาแบบว่าเหมือนกับ เป็นช่วงช่วงหนึ่งอ่ะพระอาทิตย์จะดวงโตมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าในเมืองสโปแคนนะคะ <laughs> พี่หนิงก็อยากจะมาคุยพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ มาเติมกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้ก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็มาใส่ปุ๋ย ให้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็เหมือนคนเราค่ะทุกคน มันก็ต้องใส่ปุ๋ยให้กับตัวเองด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้ตัวเองยังไงคะก็ให้กำลังใจนะคะ เติมกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคนนะคะ เติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ มีอะไรก็แบ่งปันกัน แล้วก็เติมกำลังใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ทุกคนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโรควิบวับนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นคาเมทิสนะคะกำลัง แตกใบนะคะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะมี คาเมทิสสวยๆนะคะ พี่หนิงก็จะทำวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดค่ะ ดอกไม้บ้านพี่พี่หนิงปีนี้นะคะ เป็นแบบว่าออกดอกช้ามากๆเลยนะคะ ว่าฤดูหนาวมันมันหมดช้าค่ะปีนี้นะคะ แล้วบ้านพี่หนิงก็แดดไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ไม่พอแดดนะ <laughs> ก็ออกดอกช้าแต่ออกค่ะ ยังไงก็ออกค่ะ หลังบ้านเนี่ยต้นไลลักก็ยังไม่ออกเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ โอ้ชีวิตก็แบบนี้เนาะ ชีวิตคนเราก็เหมือนดอกไม้ต้นไม้เนาะก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินถึงจะออกดอกสวยงามนะคะ ก็เหมือนคนเราเนาะ ก็ต้องมีให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เวลามีปัญหาอะไรก็จะได้ผ่านนะคะเหตุการณ์ร้ายๆไปได้นะคะ ลูกชายพี่หนิงก็ มีกำลังใจขึ้นระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณแม่แล้วก็มีกำลังใจขึ้นนะคะ รู้สึกว่า เข้มแข็งขึ้นนะคะ แรกๆที่เขา โดนรถชนนั้นเขาก็ รู้สึกเสียใจนะคะ เพราะว่าแขนแขนเขาต้องได้ผ่าตัดนะคะ กระดูกแตกหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องได้ผ่าตัดก็จะ กลัวว่าตัวเองจะกลับไปทำงานไม่ได้อะไรประมาณนั้น เพราะว่างานของเขาก็เป็นเทรนเนอร์นะคะ เป็น weight trainer นะคะ เขาก็จะ ได้ใช้มือนะคะ ในการทำงานและแบบว่ายกอะไร weight ยกอะไรสอนเป็นครูสอนนะคะ เป็นครูสอนที่ยิมนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็พักฟื้นนะคะ ตอนนี้ก็จิตใจดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไปตรวจโควิด test ก็ผ่านเรียบร้อย ไม่มีไม่มีโควิดนะคะ ตอนนี้ลูกชายพี่หนิงก็ จะ เดินทางไปผ่าตัดที่ขอนแก่นนะคะทำไมเพื่อนๆอาจจะคิดว่าทำไมไม่ให้ลูกผ่าตัดผ่าตัดที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าพี่หนิงนะคะอยากจะให้ ลูกกลับไปพักฟื้นที่ที่บ้านค่ะ นะคะ ก็เลยบอกให้ลูกไปผ่าตัดนะคะ ให้โรงพยาบาลส่งตัวไปที่ขอนแก่นค่ะ แล้วก็ตรวจโควิดเรียบร้อยนะคะ ไม่มีโควิดอะไรก็พร้อมเดินทางแล้วก็ไปผ่าตัดที่ขอนแก่น เพราะว่าจะได้หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วก็จะได้พักฟื้นที่ขอนแก่นเลยค่ะ เพราะเรามีบ้านอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็อยากให้ลูกมาพักฟื้นที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ คุณยายคุณน้าก็จะได้ดูแลนะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไร พี่หนิงก็จะได้หมดห่วง จะได้ไม่ได้ห่วงลูกชายนะคะ ก็ตอนนี้พี่หนิงก็สบายใจขึ้นนะคะ ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าลูกชายพี่หนิงก็ไม่มีโควิด แล้วก็ กำลังจะเดินทางไปที่ขอนแก่นเพื่อทำการผ่าตัดแขนนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่ส่งมานะคะในข้อความ แล้วก็ให้กำลังใจพี่หนิงนะคะ พี่หนิงยอมรับว่านะคะ ช่วงก่อนนะพี่หนิงนี่ก็คิดมากค่ะ นอนไม่หลับนะคะ ตื่นเช้าทุกวันเลยนะคะ ออกมาเดิน อยู่คนเดียวเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนเหมือนเพื่อนๆเห็นเนี่ยแบบเหงาๆแบบเนี้ยเหมือนเพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่มีใครแบบเนี้ยพี่หนิงก็ออกมาเดินหน้าบ้านอย่างเงี้ยเหมือนคนเหมือนคิดอ่ะคิดว่าตัวเองจะทำยังไงต่ออะไรแบบเนี้ยสงสารลูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจเนาะตอนนี้ลูกก็จิตใจดีขึ้นแล้วนะคะ ระดับหนึ่งค่ะ ก็คงทุกอย่างก็คงจะ ดีขึ้นนะคะ ค่ะพี่หนิงก็ สำหรับตัวพี่หนิงเองก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ สบายใจขึ้นนะคะ ก็ อย่างว่านะคะท่านผู้ชมก็เราก็เป็นห่วงลูกนะคะ ไม่ว่าลูกจะอายุมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็เป็นห่วงเขาอยู่ดีค่ะพระอาทิตย์นะคะกำลังตกดินค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ ก็มองได้แค่นี้เนาะถ้าเป็นถ้าเราอยู่ พอดีบ้านที่พี่หนิงอยู่เนี่ยมันจะมีทิวเขาล้อมรอบค่ะ พอเห็นดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราได้ขับรถเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ในตัวเมืองนี่ก็จะเห็นแบบพระอาทิตย์ รับขอบฟ้านี่จะสวยมากๆเลยนะพระอาทิตย์ดวงโตเลยนะคะ แต่นี่ก็ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าก็มองเห็นแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยตัดกับขอบของทิวเขานะคะ เป็นทิวเขาเล็กๆค่ะ คุณผู้ชมนะคะ คุณพ่อบ้านไม่เคยพาพี่หนิงเดินขึ้นเขาเลยค่ะ คุณผู้ชม <laughs> สามีพี่หนิงกลัวการเดินมากนะคะ เพราะว่าแกผ่าตัดขานะคะ แกก็เลยจะค่อนข้างจะระมัดระวังตัวเองนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยอะไรก็ save ตัวเองไว้สำหรับเต้นรำโดยตรงเลย <laughs> ไม่ใช้อะไรมากไปกว่าการเต้นรำนะคะอ่าตอนนี้ดอกดอกไอริสของพี่หนิงนะคะ ก็เริ่มบานแล้วนะคะทุกคนนะคะก็ก็จะทยอยอ่าบานกันไปเรื่อยๆเนาะก็ตอนนี้ก็อันนี้ก็ tiger lily นะคะ ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ดอกนี้จะเป็นดอกสีส้มนะคะ อันนี้เป็นไอริสนะคะ สีม่วงออกดอกแล้วค่ะ สวยค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็ออกดอกทนด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่หนิงก็รอชมกุหลาบนะคะ เพื่อนๆก็รอชมกุหลาบไปพร้อมกับพี่หนิงนะคะ กุหลาบพี่หนิงมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ลิลลี่ด้วยนะคะท่านผู้ชมลิลลี่มีสีแดงสีชมพูแล้วก็สีเหลืองด้วยค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวไว้พี่หนิงทำวิดีโอให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ผู้ได้ยินเสียงเหมือนรถหวอเนาะสงสัยเกิดเหตุนะคะ แถวๆนี้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวพี่หนิงพาเพื่อนๆเดินไปดูหลังบ้านพี่หนิงหน่อยนะคะ ว่าวันนี้หลังบ้านเป็นไง กระลอกกระลอกมา กิน กระลอกมากิน <laughs> กระลอกมากินใน ผักที่พี่หนิงโรยไว้หรือเปล่านะคะ อันนี้พี่หนิงก็อันนี้ก็เป็น พวกอะไรนะคะ ลาเวนเดอร์นะคะท่านผู้ชมอันพวกนี้ก็ เพื่อนๆสังเกตสิคะเพื่อนบ้านพี่หนิงนะคะดายหญ้าแล้วก็เอาเอาหญ้ามาทิ้งไปที่โคนต้นนะคะดูไม่สวยนะคะแต่ก็ ช่างเขาเถอะเนาะพี่หนิงก็แล้วแต่เขาแล้วกัน ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะ ทุกอย่างก็แต่จะให้ทุกคนเหมือนทำทำเหมือนเราก็เป็นไปไม่ได้เนาะ อันนี้พี่หนิงกำลังจะเข้าไปหลังบ้านนะคะเดี๋ยวเอากรประตูออกแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะคือหลังบ้านพี่หนิงนะคะท่านผู้ชม หลังบ้านพี่หนิง เดี๋ยวพี่หนิงขอล็อกประตูบ้านแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะออกฝั่งกันนู้นนะคะไม่ออกฝั่งไม่ไม่ไม่กลับทางเดิมนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นบริเวณหลังบ้านของพี่หนิงนะคะท่านผู้ชมนะคะ พี่หนิงก็จะมีแทมโพลีนนะคะไว้ให้ลูกหลานเล่นนะคะ แล้วก็มีพวกชิงชงชิงช้าสไลด์อะไรไว้ให้ตัวเล็กมันเล่นอยู่นะคะก็ ก็เนี่ยค่ะก็ อันนี้ก็ เป็นบริเวณหลังบ้านนะต้นสนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะ <laughs> พาชมบรรยากาศค่ะไม่มีอะไรพี่หนิงก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะคุยกันไปนะคะวันนี้ที่จริงพี่หนิงอยากจะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงนะคะแล้วก็ส่งข้อความมานะคะ เรื่องที่ลูกชายพี่หนิงประสบอุบัติเหตุนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจริงๆค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู กระถางดอกไม้นะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่พี่หนิงนั่งเล่นนะคะช่วงกลางวันนะคะพี่หนิงก็จะนั่งเล่นนะคะออกมานั่งเล่นกับแมวนะคะกับแมวอยู่แถวๆนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกุหลาบนะคะเพื่อนๆนะคะต้นพีโอนีค่ะกำลังแตก กำลังแตกดอกนะคะ เนี่ยค่ะพีโอนีนะคะพันธุ์นี้ก็เป็นสีขาวนะคะ พันธุ์สีขาวอันนี้ก็เป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะยังไม่ออกดอกค่ะ ปกติออกดอกแล้วนะคะคุณผู้ชมปีนี้ช้ามากๆเลยนี่เป็นพีโอนีสี บานเย็นนะคะสีสีชมพูบานเย็นค่ะคุณผู้ชมนะคะก็กำลังเป็นเอ่อเอ่อเป็นดอกนะคะยังไม่บานนะคะนี่ก็เป็นกุหลาบสีชมพูค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู กระถางบนระเบียงบ้านกันค่ะ ก่อนจากการคลิปนี้นะคะ พี่หนิงก็พามาดู ดอกไม้แขวนพี่หนิงอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินค่ะหมั่นรดน้ำเขานะคะ ดูแลค่ะ อยากให้เขาสวยงามก็ต้องดูแลเขานะคะ คุณผู้ชมนะคะ ก็เหมือนคนเราค่ะ ก็อยากให้ชีวิตมีความสุขก็ต้องหมั่นเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ คุณผู้ชมนะคะ พี่หนิงขอฝากโครมญี่ปุ่นนะคะ ไปให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ พี่หนิงขอเติมกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ ชีวิตก็ เอ่อเป็นแบบนี้ค่ะ มีเศร้ามีสุขมีก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องเข้าใจทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปนะคะ เหมือนที่พี่หนิงผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ของพี่หนิงนะคะ แชร์ให้กับเพื่อนๆดูวันนี้นะคะว่า วันนี้พี่หนิงมีความรู้สึกยังไงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอาหารของนกฮัมมิงเบิร์ดค่ะเพื่อนๆนะคะ พี่หนิงมีอยู่สองอันนะคะ ฝั่งโน้นก็มีนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา มารับฟังเรื่องราวที่ จากใจที่ได้แชร์นะคะ จากความรู้สึกให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ฟังนะคะ ว่ามีความรู้สึกแบบไหนนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องของลูกชายนะคะ ก็ขอบคุณจากใจเลยจริงๆค่ะที่ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจพี่หนิงมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ ลูกชายพี่หนิงก็ตรวจโควิดผ่านแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินจะเดินทางไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่นนะคะ หลังจากนั้นก็จะพักฟื้นที่ขอนแก่นที่บ้านของเราค่ะ ก็พี่หนิงก็บอกลูกว่าให้พักฟื้นจนกว่าจะหายนะคะ ก็ยังไม่ต้องให้กลับไปทำงานนะคะ ช่วงนี้พี่หนิงก็จะดูแลลูกๆไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตก็แบบนี้ค่ะ ทุกคนก็มี สุขมีทุกข์นะคะ ปะปนกันไปนะคะ จะให้มีความสุขทุกอย่างเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจค่ะ แล้วก็รับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีสตินะคะ พี่หนิงยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาพี่หนิงกังวลแล้วก็คิดมาก พอมาวันนี้นะคะ เมื่อคืนที่ลูกชายโทรมาบอกว่า โควิดผ่านแล้ว แล้วก็พร้อมจะเดินทางไปผ่าตัด พี่หนิงก็สบายใจโล่งอกแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆคะ ตรวจโควิดที่เมืองไทยค่าใช้จ่าย สี่พัน บาทนะคะ ไม่ได้ตรวจฟรีเหมือนที่ต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าให้ได้ไปอยู่ในกลุ่ม อยู่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ จะได้ไม่ต้อง มีปัญหานะคะ เพราะว่าการเป็นโควิดที่เมืองไทยเนี่ยรู้สึกจะ ยังต้องได้ออกค่าใช้จ่ายในการตรวจเองอยู่นะคะ ลูกชายพี่หนิงก็จ่ายไป สี่พัน นะคะ เพิ่งส่งบิลมาให้แม่ดูว่าจ่ายไป สี่พัน บาทนะคะ ก็ค่ะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ